ค่ะมื้อนี้ก็มาย้ำโค้งสุดท้ายเจ๊ตุกนะคะ
ครับผม
มือสุดท้ายสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับเจครับ
สวัสดีค่ะ
ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยเนาะค่ะเนาะเพิ่นย่านบ่คักค่ะมื้อนี้ให้ตามมือเลขออกแนวว่าซั่น เอฟ ซี ว่า
เมื่อคืนได้ยินข่าวว่าเฮกันลั่นเลยนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
หนึ่งแปดศูนย์
เอ๊ะเอ๊ะตัวใดคะเจ๊
เฮ้หนึ่งแปดศูนย์กับสองสี่ค่ะ
อืม
สองสี่
กับเขาไล่วัน
สองสี่นี่ก็เป็นเลขใหญ่เฮานั่นล่ะค่ะ แต่ว่ายัง เอามาซื้อลองเบิ่งกันนะว่าซั่น ก่อนแตะเก่ามันเคยก่อนมือเลขออกมันเพิ่นเคยให้โชคให้ทุนตั้งแต่สมัยเจ็ดศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดอิหยังมาพุ่นล่ะค่ะเพิ่นเคยให้ทุนยามมื้อแลงมาก็เลยลองเบิ่งอีกกันนะมื้อนี้ว่าซั่น
อืม ครับผม อื มครับ
ก็เลยได้สองสี่นั่นล่ะค่ะกับ
ได้
รอบค่ำมา เอฟ ซี ทางชัยว่านเพิ่นมาจุดธูปไว้ค่ะ
ครับ
ธูปธรรมดาได้อค่ะบ่แม่นธูปเลขก็งอลงโค้งเลงเคงอยู่จังซั่นล่ะค่ะ
อืม ครับ
กระชัดคักค่ะหนึ่งแปดศูนย์ผู้ใดมาเบิ่งก็ว่าหนึ่งแปดศูนย์
อื
ก็เลยหยอดใส่จักบาท
ม เมื่อคืนนี้ใช่ไหมเจ๊
ออกสามตัวตรงเพิ่นก็เลยเนี่ยค่ะ
โอ้
<laughs> เมื่อคืนนี้ก็เลยหมานสองรอบ ก็เลยเป็นเฮกันล่ะค่ะ เป็นเสียง เป็นจนจันเป็นมวลก็เลยให้อืม
เออ
อย่าแซว
ครับ
อืม
มีแม่ขาวนี่มาปฏิบัติธรรมนี่กันหลายใช่ไหมครับเจ๊
แมนค่ะไปว่ามารอบนี้นี่ได้โชค
เออ
เป็นรายวันค่ะตั้งแต่มือว่านแต่มือสิบเอ็ดพุ่นละค่ะ
ครับ
แต่มือหนึ่งหนึ่งพุ่นละเพราะว่าบอกให้ซื้อทะเบียนรถคันที่มาเหยียบนี่เที่ยแรกว่าซั่น
อืม ครับผมอืม
ทะเบียนรถเพิ่นสิบเอ็ด เดี๋ยวเพิ่นก็เห็นอยู่ธูปนี่ล่ะเฮี้ยงกันซองลองอยู่เลขหนึ่งหนึ่งว่าซั่น
ครับ อืม
ปรากฏว่าผู้ใดมาจุดก็ง้อเป็นแต่ส่งเก่าค่ะ
ครับ
ก็เลย อยากบอกให้เอาล่องเบิ่งมือนี้นำ
ค่ะ
เลขแปดศูนย์นี่ค่ะ
แปด
แปดศูนย์
อ่า
ศูนย์
ส่วน
งามขึ้นงามขนาดเลยเนาะค่ะเป็นเลขถูก
ขึ้นงามค่ะ
ความฝันเลยค่ะเจ๊
ฝันกับมีฝันเทื่อสองคืน
พันสองเที่ย
แต่ว่าให้ไปตีเอาฝันคืนที่แรกนั่นฝันเห็นไหค่ะ
ครับ
ไหมีแสงส่องขึ้นเทิงฟ้าคือจังรถฉายหนังสมัยเก่านี่แหม
ค่ะ
ขอยเลยไปส่องเบิ่งว่ามันเป็นหยังคือมีแสง
<laughs> มันมีแสงพุ่งขึ้น
มันเลยมีทองอยู่ในไหนั่นค่ะ
ป้าจะฝันดีคักแท้งวดนี้
ค่ะ นี่ล่ะอยู่เดินนี่ล่ะอยู่กลางสวนนี่ล่ะไห ทองเต็มไหอยู่จนว่าแสงสว่างขึ้นเทิงฟ้า
อืมค่ะ
ขึ้นรุ่นมา ข่อยก็เลย
แต่น้องเมียกันนะ
ไป
กลับแต่จ้ะ
ครับ
ค่ะ
ไปสมปูนนี่เขา
อืม
นี่ล่ะอีมาลูกหาแปดอันนี้ที่เอ้ยเว้าเสมอเด้อ
บ่ถือแจ๊กเตี้ยหรอก
บ่ถือจักเที่ย
วันนี้ยังว่าขอถือได้จังหน่อยแม่ก็
งวดสี่หนึ่งเจ็ดก็เขียนให้สี่หนึ่งเจ็ดก็บ่
<laughs>
บ่ซื้อ
ซื้อเออ
อ
ซื้อแต่หาหนึ่งเจ็ดเพิ่นเขียนให้สองตัวแค่นั้นดวง
ื ม ปาด เนาะ
แต่รู้โตนมันอยู่
ดวงเป็นน้ำดวงอยู่เด้
ค่ะ มันถ้าถามมาแม่ซื้อเลขหยังแง่งวดสี่หนึ่งเจ็ดก็เขียนให้สี่หนึ่งเจ็ดกับห้าหนึ่งเจ็ดมันไปซื้อตัวเดียวแต่ห้าหนึ่งเจ็ด
ค่ะ โอ
ครับ
้
แต่รู้โตนมันอยู่
ยมันออกสามตัวมันตัวเนาะ
ค่ะ ก็เลย ฝันว่ามื้อคืนรุ่นมานั่นฝันว่าคนย่างเต็มถนนอยู่นั่นค่ะ
ค่ะ
ถนนเส้นในสวนล่ะเส้นโอปอกับเบิกทรัพย์พอไหวมาจอดรถกันเต็มอยู่นั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
ย่างเต็มแผ่นถนนเลยเด้
ค่ะ อ
อืม
บ่แม่นหน่อยๆคนตั้งแต่ปุ่นน่ะจนสุดพี่
ืม
คนนั่นเต็มอยู่ คนนี่เป็นคนธรรมดาแต่ว่าหน่วยตาทอบักพร้าวนี่
ครับ
ก็เลยบ่รู้ว่าสิเป็นเลขหยังไปตีเอาแต่โตส่วนโตคอยนี่มักนั่นก็คือมักโตแต่ได้ไปแต่ต่องวดนั่นล่ะค่ะ
อืม
ซีซี
สี่สี่
สี่สี่
โตมักเด้อค่ะเด้อบ่แม่นโตเด่นบ่แม่นโตเน้นบ่แม่นโตย้ำแค่โตข่อยมัก
ครับ
มักส่วนตัว
ค่ะมักส่วนโตข่อยนี่ล่ะจักมันสิออกบ่ออกข่อยบ่รู้
เหมาให้หลาย
แต่ข่อยบอกก็บอกว่าข่อยซื้อตัวนี้ข่อยซื้อลอตเตอรี่นั่นหลายแถซีซีนั่น
ค่ะ
แล้วก็มีลอตเตอรี่ซุ่มบ่มักอีกก็หลายอีกค่ะ
<laughs> หลาย
ซึ่งบ่รู้ว่าเลขหยังแน่ค่ะว่าท่านได้เบิ่งฮอดเลข
ครับ
มีหลายตัวอยู่ซุมบ่มัก
ว่าแต่เขาลดราคาก็นำโลด
เจมักดึงเอามือสุดท้ายมันก็เลยถูกเนาะงวดที่แล้วก็ไปได้หลังไมค์พู้นล่ะอืม
แม่นนี่จังจังนี่จักน้อยนี่เขาขายบ่เบิดนี่เวลาเหลือสั้นๆจ้อๆนี่เขาก็สิพากันแตกมาจักว่าสิเลขหยังแน่ล่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็
อืม
มันก็เลย
เลยซื้อให้เขาเพราะว่าเขาคือต่อเจ้าของแล้ว
ถูก อืม
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ ส่วนมากเขาสิให้เหมาให้เวลาขายบ่ออกโค้งสุดท้ายคักจั่งซี้นะ
แม่นค่ะ แม่น
มันก็ให้เบิ่งได้อยู่สิซื้อนำไหวอะเนาะ
โอ้ยมันซื้อนำข่อยบ่ไหวดอกแต่ข่อยสันแม่นว่าบ่ได้โชคใหญ่ๆนำอันอื่นนั่นก็บ่ได้ทุนคืนจักเที่ยจากลอตเตอรี่เว้าซะบ่แล้วจั่งซี้ล่ะ
<laughs> ค่ะ
นอกจากสิตำตึงให้จักบาทรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สอง
ครับ
ค่ะ
จั่งสิได้ทุนคืนจากการซื้อลอตเตอรี่บ่ควรเอาแบบอย่างค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าเจ้เพิ่นซื้อแบบว่า
อืม ที่ข่อยซื้อนี่คือซอยเขาค่ะเจ้าของพอมีพอมีแฮง
อยากช่วยเนาะ อืม ค่ะ
อืมครับ
พอมีหยังก็ซอยเจ้าของบ่เดือดร้อนล่ะค่ะเว้าง่ายๆ
ค่ะ
ซอยเขาแม่นบ่ถือเจ้าของก็บ่เดือดร้อนก็ซอยเขา
ค่ะบัดนี้น้องเมยๆนี่บอกไผค่ะงวดนี้
น้องไม่เมื่อยบอกพอมงคลอีกคือเก่าล่ะค่ะ
งวดที่แล้วก็บอกบ่ค่ะ
งวดที่แล้วก็บอกพอมงคลบ่ได้บอกข่อย
โอ
บอกพอมงค้ลค่ะห้าสองนี่บอกพอมงคลแม่น
ไปบอกผู้อื่น แสดงว่าเพิ่นบ่บอกเจ้งวดที่แล้ว
คันบอกข่อยนี่มุเจ้าก็รู้เบิดซ่องล่ะค่ะรู้เบิดที่เบิดแดนเพราะว่าข่อยบ่ปิดบ่บัง
ดวงเราว่าซั่นมา
ครับ
ค่ะบอกข่อยข่อยบ่บัง
พอมงคลได้ผู้เดียว
<laughs> งวดนี้เพิ่นก็บอกพอมงคลล่ะเพิ่นบ่ได้บอกข่อยแต่ว่าเพิ่นดึงลอตเตอรี่ให้ข่อยซื่อๆ
ค่ะ ดึงตัวใดของเจ้
อืม
อิหยังก็อุปสี่หนึ่งแปด
แปด
แปด
แปดศูนย์
ศูนย์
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 ศูนย์อ่า
ครับ
อืม
สี่หนึ่งแปดแปดศูนย์ศูนย์
โหรางวัลที่หนึ่งเลยเจ๊เนาะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นดึงมาให้
ค่ะแต่
ส่วนตัวข่อยมักตัวข่อยชอบมาข่อยสิชี้ให้
อ่าให้เจ๊อธิบายเลยนะครับเนาะ
อ้าวเดี๋ยว น้องเมยบอกตัวใดก็ค่ะว่าหั่นบอกพ่อมงคล
สี่หนึ่งติโอปอหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ ครับ
บอกหนึ่งสี่
อืม
อ่า
อืม
ให้เจ๊อธิบายให้
นี่เด้อค่ะเด้อเลขหลายๆนี่มันเป็นหยังคือหลาย
นี่นะครับ
ค่ะ
อืม ตัวนี้ไม่ไม่ดึงลอตเตอรี่ให้คอยเด้อค่ะนี่นี่
แปดศูนย์แล้วก็เลขธูป
จ้า จ้าส่วนตัวนี้นี่เป็นเลขคอยมักคอยชอบตั้งแต่ต้องวดพุ่นนะค่ะเนาะ
สี่สองกับหนึ่งสี่สี่
นี่เนี่ยตัวนี้ ส่วนวงกลมที่เน้นนี่ก็คือตัวมักตัวชอบก็ยังอยู่คือเก่าก็ตั้งแต่ตัวตัวงวดแล้วก็เป็นตัวคอยซื้อ
ตัวค่ะ ค่ะ
ครับผม
ตัดออกมาเป็นสองตัว
ค่ะ ตัวคอยซื้อนี่คือตัวซุ่มนี่อันนี้มันเป็นหยังจึงมีตารางคือคอยหาคนโลภค่ะ
ค่ะ
ก็อยากได้สามตัวก็หาตัวมาใส่แค่นั้นล่ะหาตัวมาใส่สองตัวนี่ล่ะนี่นี่คือซุ่มนี้
ศูนย์สี่สี่เก้าสองสี่
ค่ะส่วนอันนี้นี่เป็นเลขรูปยามือเศร้านี่ค่ะนี่
ค่ะ
แต้มหน้าผากมือเศร้านี่เนี่ย
เก้าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดห้าสาม
เนี่ยเก้าหนึ่งห้านี่อันนี้อยู่องค์ยาอันนี้อยู่หน้าผาก
แต่ว่ายานี่มักไปธนาคารเด้อค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่ยามักยามักเข้าธนาคารล่ะค่ะ
<laughs> อืม
เออ
สามคู่นี่ไปธนาคารได้
ค่ะ
<coughs> งวดที่แล้วก็เขาสามตัวเขาธนาคาร
สามตัวตรงๆนั่นแหละ
เออ
อันสองตัวหันมาออมสิน
เออ
ครับ
นั่นล่ะ
คันเขารัฐบาลไทยคือสีเฮตึมอ่ะ
แมนก็ส่วนหน่อยเนาะคนที่สิไปซื้อธนาคารก็ส่วนหน่อย
ค่ะ ซื้อบ่เป็น
ค่ะซื้อ
<laughs> ซื้อบ่ค่อยเป็น
ค่ะบัดที่
<laughs> คันลอตเตอรี่มันดึงเอาโลดนะ
แมนลอตเตอรี่ค่อยซื้อไว้ก็มีสองอันนี่แหละค่ะนี่
ค่ะ
ลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้อันที่ตั้งใจซื้อเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ
อันที่ตั้งใจซื้อนี่มีสองอันส่วนอันที่บ่ได้ตั้งใจซื้อบ่รู้ว่ามันมีเลขหยังแน่เพราะว่าข่อยบ่จำ
อืม
มันหลาย
ค่ะ
ค่ะข่อยจื้อบ่ได้ดอกนอกจากพุ่นละยามเลขออกจังสิเอามาตรวจจังสิเห็นว่าถือหรือบ่ถือ
ค่ะ
ครับ
มันหลาย
บ่แม่นสิถือทุกเที่ยเด้ค่ะส่วนบ่ถือนั่นหลายก็ถืออีก
ค่ะ
<chuckles>
อ่าหางเทื่อเป็นกำบักเขียกำง้างพี่บ่ถือจักโตก็มี
<laughs>
โอ
อ้าวชอบจังตามบ่มักก็ผ่านเนาะ
้ครับ
ค่ะ
อืมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดล่ะค่ะ
แม่นเพิ่นมักสิลอยแหมค่ะย่ากับปู่จักเพิ่นเป็นหยังเออ
ไปแต่ธนาคาร
เออจังมื้อคืนจังมื้อคืนนี่เพิ่นก็ลอยมาให้ข่อยก่อนหน้าข่อยก็เลยบ่มั่นใจว่าอันซุมนี้มันสิออกบ่ให้หมู่เจ้าใส่วิจารณญาณเบิ่งเอาเด้อ
ไปเพื่อนบ้าน ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าข่อยบ่มีความมั่นใจคันเพิ่นให้แล้วย้านเพิ่นบ่ให้อีก
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
คือแล้วแต่ดวง
แล้วแต่ค่ะ
ค่ะมักจังตามเป็นแนวทาง
มักกะ มักกะตามค่ะ
ค่ะคันผู้บ่มักตัวเลขก็ฟังไปความเพลิดเพลินเนาะค่ะ
แม่นฟังไปเพิ่นๆค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดอยากมาขออยากมานั่นด้วยตัวเองคันอยากมานอนห้องแอร์ต้องจองจะ
บ่ได้
ครับ
ได้เสียเงิน
ค่ะ
อา
คันเอาเต็นท์มาหรือบ่นอนห้องแอร์แค่บ่นอนห้องแอร์ค่ะนอนไสก็บ่ได้เสียเงินค่ะ
ค่ะเพราะว่าของเจจะเป็นรีสอร์ท
ค่ะ แม่นข้าวน้ำซ้ำปลามีให้กินบ่อึดบ่อยากเพราะว่า
อืม
เอฟ ซี เขาเจ้าสีมาให้หนึ่งใส่บาทค่ะ
โอ
โอ้
หลาย
สาธุ
้
แห้งเออ
ครับผม
สาธุค่ะ
ข่อยบ่ได้สีข้าวข่อยจักเทื่อหนึ่งแต่ข้าวหมู่เจ้าพากันเอามาก็กินบ่เบิด
<laughs>
<chuckles>
ค่ะเทิงได้ใส่บาตรยามมื้อเช้าใส่บาตรแถวยาวๆมีแต่ข้าวหมู่เจ้าค่ะ
สาธุ อื
ครับส
บ่ทันได้แม่นข้าวข่
ม
าธุครับผม
อยจักเทื่ออยู่ ค่ะมี
สาธุ
เอา
แต่ข้าวหมู่เจ้าสีมา
เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้
ค่ะ
ฟันธงโค้งสุดท้ายคักแน่
ค่ะละเอียดแล้วเนาะค่ะเนาะ
อยู่ในนี่ละ ค่ะละเอียดละค่
ครับ
อ่า ละเอียดโตของข่อย
ะ ค่ะ
คือโตวงไว้
มักแห้ง
คือโตได้ลอตเตอรี่อ่า
ค่ะ เมาแห้ง เมาลาย
อ่าแต่ว่าจักสิซื้ออีกบ่ซื้ออีกก็อยู่ที่ว่าเขาจ่ายเขาขายบ่
อ่า
เออมันยังบ่
คันเขาบ่ขายข่อยบ่ซื้อ
<laughs> ครับผมอ่า
เออ ข่อยก็สิได้ทอได้แล้ว
<laughs> ค่
ครับ
อ่า
ะ
แต่เขาบ่ขายข่อยบ่ซื้อข่อยก็ไปอยู่ดีๆคันเขาบ่มาคุมให้ซื้อข่อยก็บ่ซื้อค่ะโตใหม่ข่อยก็พอส่ำนั่นล่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
เอาคลิปนี้ต้องขอบคุณเจนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โค้งสุดท้ายคัก
เจ๊คร
โชคโชค
แน่เนาะ
ับ
มันหมานสุขคนเด้อค่ะ
เจเนาะ
อยู่ดีมีแห้งบ่ถือเลขก็ให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ
ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ๊ตุ๊กนะครับเจ๊ร้านกาแฟนะครับผมโค้งสุดท้ายฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านนะครับผมเอาให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาดูนะครับถ้าชอบแนวทางของเจ๊นะครับเจ๊วงกลมให้แล้วนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับ
บอกเพิ่นตัว
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ปู่ย่าเอ้ยผมได้โชคได้ลาภผมเสียไว้